เจ้าพ่อไลฟ์พูดเกาหลีหน่อย โอชิดาเข้าไปเจกินข้าวและบ่หิวข้าวบ่ กินแล้วเด้ ว้าหิวข้าวเถอะเด้ เด้ กินข้าวน้ำกันบ่เอ้าทำไมเขา กินข้าวบ่
แม่
หิวข้าวบ่
ผมเจอให้ดู
ซังเฮโย กินข้าวและไปอ่ะ <laughs> พี่อยู่อ่านเม้นจะตั้งใจเรียน มุกดามาดิคะไม่ทราบครับ พี่อยากคุยบ้าง ซักรุก ละนุ เรียกชื่อใหม่หน่อยครับคุณใหม่ครับสวัสดีครับ หวยสองแปดหาซื้อไม่ได้เลยยู อ้าว ทำไมฮะ ยูยูอ่านคอมเมนต์ไอจีหน่อยนะสั่งเสื้อให้อะไร พี่เข้มมาช่องยังคะ พี่เข้มมาช่องด้วยเหรอครับ ไม่อ่านสักทีนี่กินอันนี้อ้วนๆนะครับทุกคน กินโชว์ สำหรับคนที่ลดความอ้วนอยู่นะครับ ป๊อปคอร์น มีใครอยู่บ้างอยู่กับพี่ตั้มสองคนครับ เสียดาย วันที่สองทำงานอืม
โยหนูต้องลงแล้วนะสองที่สิบแล้วนะ
อืม ถ้าพี่ยูอ่านเม้นหนูหนูจะเอาไม่ทันแล้วครับ อยากได้ฟิลเตอร์พี่ยูจัง พูดอีสานหน่อยค่ะกินข้าวละบอ ลูกเขาเด้ กินป๊อปคอร์นบอ เดสกา กินส้มตำโชว์หิวแหละดูออก อร่อยจัง แล้วมันเต้นมาตรงลงเพาะลงหงเน่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มง ทำงานทุกวันอ้วนก็อ้วน วันนี้จะไลฟ์กี่รอบคะ ขอกินบ้างสิอ่ะ อืม อืมให้แล้วก็ไม่กิน กินเองก็ได้ อ่านเม้นหน่อยคนหล่อจะเป็นกำลังใจในการทำงาน เห็นหนูไหมคะหนูซัม พี่อ่านเม้นหนูจะตั้งใจสอบ หลงพี่อยู่แล้ว feel ประมาณดูหนังอ่ะกินป๊อปคอร์น มีละครใหม่ไหมคะเข็มซ่อนปลายครับกำลังถ่ายอยู่ครับ รักเข้มยี่สิบเอ็ด เอ็นดู บายบาย อย่าลืมทานข้าวกันด้วยครับทุกคน อ่ะพอแล้วเดี๋ยวอ้วนนะครับ กินแค่กำมือเดียวพอ พอแล้วนะครับ แค่นี้พอนะครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับช่วงนี้โอเคครับ โอเคแปลว่าตกลงนะครับ วันนี้จะไม่อ่านของเราจริงๆหรอคุณหญิงอ่านแล้ว อ่านชื่อหนูหน่อยคุณดีม underscore yyp กินเก่งเนาะ ทำไมหน้าสดใสยังคะเนี่ย พี่ยูมีน้องไหมครับไม่มีครับ อืม ถ้า ถ้าพี่ยูถ่ายเรื่องเข็มมันไล่ไฮโซจะสนุกมาก โควิดซีซั่นนี้ขอให้รอดนะคะขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนรอดเช่นกันนะครับ อ้วนๆอ้วนๆครับ ชอบมุกนี้มุกไหนอ่ะ